กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ ดูฉากหลังนง <laughs> ลกเลยกันนะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันอังคารนะคะ วันที่ 18 เนาะ มาฟังเรื่องราวที่มันติดตามข่าวสารของคดีลุงป้ากันต่อเนาะอีกในวันที่ 26 27 เนี่ยจะมีการสืบพยาน อีก 2 นัดสุดท้ายเนาะตอนนี้เนี่ยมันรู้สึกมีความวุ่นวายพอดูเนาะ ในกลุ่มของ YouTube ฝ่ายตรงข้ามด้วย แล้วก็ พยานที่ ดูแล้วเนี่ยมันจะเลยเถิดไปหรือเปล่านงพอนงไปฟังเกี่ยวกับ ที่บอกที่มีคน เป็นกังวลว่าย่าอาชิหรือพยานที่ได้ไปให้ ปากคำที่ศาลเนี่ย ถูกข่มขู่แล้วก็เห็นในช่องของคุณนาทีเนี่ยก็ได้มีการโทรไปหาทีมทนายเนาะทีมทนายท่านก็ให้คำแนะนำมาแล้วเนาะอย่างที่ว่ามันก็จะสอดคล้องกับที่นงเคยพูดไว้สมัยก่อนว่า ในคดีนี้เนี่ยในการรวบรวมพยานหลักฐานในเบื้องต้นเนี่ยนะคะมันเป็นการ สอบสวนสืบสวนนะคะเป็นการสืบสวนโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็คือฝ่ายสืบสวนของสภ.ที่เกิดเรื่องเนาะก็น่าจะเป็นสภ.กกตูมหรือเปล่า ถ้านงพูดผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย ก็คือว่ามันจะเป็นฝ่ายสืบสวนเบื้องต้นเนาะแล้วก็อาจจะคดีนี้ในเบื้องต้นแท้ๆเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขนาดว่ามันเป็นคดีใหญ่ คือตอนแรกๆเนี่ยยังไม่ได้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็อาจจะมี การทำข่าวแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการสืบหาสืบค้นหาความจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วน ที่รับผิดชอบในตอนนั้นเนี่ยก็คือ ในส่วนของ ท้องที่เกิดเหตุเนาะก็จะเป็นการ สืบสวนโดยในการสืบสวนเนี่ยอาจจะเป็นการซักถามสอบถาม บุคคลที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลที่อยู่ในบริเวณนั้นเพื่อให้ได้ข้อกระจ่าง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อเป็นการวางแนวทางในการสืบสวนคดีนี้นะคะดังนั้นเนี่ยการสอบปากคำหรือการให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะเป็นการให้ในนามในฐานะที่เป็นพยานแล้วก็พยานในฐานะที่ สำนวนคดีนี้ไม่ทราบในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าน้องเสียชีวิตหรือเปล่าด้วยดังนั้นเนี่ยการสอบถามนี่ก็จะแตกต่าง การสอบถามของตำรวจเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะ เสียชีวิตหรือว่าน้องเนี่ยจะ หายไปไหนน้องเนี่ยถูกใครทำร้ายน้องเนี่ยถูกใครทำอะไรมีข้อสันนิษฐาน108,000อย่างเลยนะคะ FC ดังนั้นเนี่ยการสอบถามเนี่ยความเข้มข้น หรือว่าเป้าหมายในการถามเนี่ยมันก็ต้องมี เป้าหมายของแต่ละครั้งแต่ละอย่างมันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย การสอบการบันทึก คำให้การของพยานในเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีสมมติฐานที่ ยังไม่ได้มีการระบุว่าใครกระทำความผิดดังนั้นเนี่ยการสอบถามหรือการตอบคำถามเนี่ย มันอาจจะคนถามหรือคนตอบก็จะเป็นลักษณะลอยๆในความคิดของทนายนะก็คือว่า เจอใครยังไงคือเพื่อที่จะจับต้นชนปลายเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ทางบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยณเวลานี้ก็คือว่ามีทางผู้เสียหายเนี่ยได้หยิบยกเอาคำ สืบสวนในเบื้องต้นเนี่ยมาขู่พยาน จะใช้คำว่าขู่นงก็อาจจะพูด อาจจะใช้คำว่าขู่เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถูกต้องเนาะอาจจะมาบอกว่าคุณให้ปากคำในกับตำรวจแบบไหนคุณต้องให้แบบเดิมนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ที่นงพูดให้ฟังเนี่ยก็คือว่าการสอบถามคำให้การเนี่ย มันสมมติฐานการสอบถามแตกต่างกัน การสืบพยานในวันในศาลในที่พยานขึ้นไปสืบพยานโดยมีการกล่าวหาว่ามีลุงป้าเนี่ยกระทำความผิดเนี่ย ส่วนนี้เนี่ย ในการสอบปากคำหรือในการตอบคำถามในเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกแล้วไงว่า มันไม่มีเป้าหมายในการที่จะ ก็เหมือนไม่มีประเด็นหลักประเด็นตอนนั้นนี่ไม่รู้น้องอาจจะไม่ได้เสียชีวิตน้องอาจจะหลงไปทางนั้นทางนี้อะไรเงี้ยในช่วงที่มีการสอบปากคำต้องดูวันเวลาในการ ทางเจ้าหน้าที่สอบปากคำหรือว่าสอบหลังจากที่น้องเสียแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครกระทำความผิดดังนั้นเนี่ยการตอบคำถามหรือทุกอย่างเนี่ย อาจจะเป็นการตอบที่ อาจจะไม่ได้ใช้ความระมัดระวังมาก บางทีก็อาจจะมีบางท่านบอกว่าเอาทนายนงในเมื่อว่าทนายก็เคยบอกว่าการที่จะให้ปากคำกับตำรวจจะต้องให้ความจริงทุกครั้ง ตรงนั้นก็ไม่ได้บอกว่า เราไม่ได้พูดใหม่หรือเราไม่ได้พูดขัดกันนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกกันแหละว่าความเข้มงวดหรือว่าสมมติฐานของการที่เราจะให้ปากคำเนี่ยมันจะมีผลต่อ สิ่งที่เราตอบไปเนี่ยแตกต่างกันในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครทำผิดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครเสียหายแต่ในตอนหลังเนี่ยเมื่อมาเบิกความเนี่ย ทั้งโจทก์เนี่ยกล่าวหาว่าลุงเนี่ยทำผิดใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่จะตอบคำถามออกไปต้องใช้ความระมัดระวังเพราะนั่นคือมันจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนไป จะมาพูดแบบพร่อยๆอย่างที่ว่าน่ะมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพยานโจทก์พยานจำเลยจะต้องรู้นะ เวลานงไปเป็นทนายนงจะถามนะว่าที่พยานมาเบิกความในวันนี้พยานทราบใช่ไหมคะว่า ตัวของพยานนี่มาเบิกความโดยที่ทางโจทก์นี่เขากล่าวหาว่าจำเลยเนี่ยได้มีการกระทำความผิดในข้อหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยคือบางครั้งต้องเท้าความให้กับพยานได้ฟังด้วยอันนี้วิธีการ ทำงานของเราเนาะเพราะบางทีเนี่ยตัวพยานเองเนี่ยมาเบิกความเนี่ยไม่ได้รู้นะว่าคำเบิกความของคุณเนี่ยมันจะส่งผลให้คนคนหนึ่งเนี่ยชีวิตเขานี่เปลี่ยนไป หรือนำผลร้ายมา สู่ชีวิตเขาเนี่ยมากมาย ส่วนมากทนายเนี่ยตัวนงเองนี่จะบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยโดนกล่าวหาว่าพรากเด็กไปแล้วย่อมเล็งเห็นว่าเด็กเนี่ยจะต้องเสียชีวิตมันคือมาตรา288ซึ่งมีโทษถึงขั้น จำคุกตลอดชีวิตหรือว่า ประหารชีวิตนะคะส่วนนี้เนี่ยถ้าทนายเนี่ยท่านอาจจะบางทีพยานที่เข้ามาในคดีเนี่ยถ้าเป็นพยานฝ่ายโจทก์เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกหมายเรียกเข้ามาก็ไม่ได้รู้ว่า ข้อหาที่เขาฟ้องเนี่ยมันเป็นข้อหาอะไรก็มีนะคะเพราะว่าบางทีก็เคยให้การแบบไหนก็ให้การไปแต่ว่าถ้าเราได้ไปกระตุ้นว่าเนี่ย คุณต้องคิดให้ดีนะเพราะว่าการให้คำปากคำของคุณเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งนี่เปลี่ยนไปตลอดกาล เป็นการกระตุ้นคือถ้าพยานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพยานโจทก์พยานจำเลยเนี่ยนงมองว่าพยานเนี่ยคงไม่ได้มาด้วยความ เขาเรียกว่าไม่ได้มาเพราะความเกลียดชังแต่มาเพื่อความยุติธรรมดังนั้นเนี่ยถ้าเขารู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่าพูดไปโดยที่ว่าเราไม่มั่นใจ ส่วนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ มันจะเป็นผลดีในคดีนะคะในส่วนที่ทนายเนี่ยนงพูดในฐานะที่เป็นทนายฝ่ายจำเลยเนาะก็จะต้องเท้าความก็จะต้องมีการพูดให้รู้เลยนะว่าคุณพูดออกไปเนี่ยทำให้ชีวิตคนนึงเปลี่ยนนะส่วนนี้นี่เป็นนงเคยเจอมาแล้วมันเป็นความสำคัญบางทีพยานไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคนอื่นเนี่ยเดือดร้อนมากมาย แต่ว่าในคดีของเราเนี่ยคงจะไม่มีแบบนั้นเนาะเพราะว่าพยานแต่ละคนเนี่ยคงจะพอรู้เพราะว่าเรื่องราวของคดีลุงเนี่ยหรือว่าคดีเนี่ยมันมีเป็นเรื่องราวที่โด่งดังเนาะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่ว่ามี ยูทูบเบอร์บอกว่า พยานของเราถูกข่มขู่และนงก็ได้ฟัง จากที่ ย่าอาชิเนี่ยพูดออกมาว่าจะขึ้นเขาหรือจะทำอะไรก็เหมือนกับว่าจะไม่ปลอดภัยถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนงมีความรู้สึกว่า ถ้ามีการคุกคามหรือแสดงออกถึงการที่จะได้รับความเสียหายเนี่ยอยากจะให้มีการไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน นะคะว่าใครที่มีลักษณะว่าเป็นการคุกคามคำพูดชนิดนี้พูดออกมาจากปากของใครเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต ประจำวันได้หรือถ้ามีบุคคลที่ เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะที่ถ้าเผื่อว่าอันนี้นงไม่ได้พูดว่า ใครทำผิดเพราะว่าไม่ได้ดูในเนื้อหานะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ที่แสดงออกถึงการ มา ทำให้เกิดความกลัวน่ะ ก็อาจจะจำเป็นจะต้องไป แจ้งความไว้นะคะไปแจ้งความไว้นะถ้ามันมีปัญหาแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะเกิดความ วิตกกังวลเลยไม่มีความสบายใจที่จะ ใช้ชีวิตประจำวันดังนั้นเนี่ยบางทีก็ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานหรือไม่งั้นก็อย่างที่ท่านทนาย ธรรมรังสีท่านบอกว่าให้อัดคลิปไว้ สิ่งไหนที่มีการทำแล้วดูว่ามันจะละเมิดต่อกฎหมายคือหนึ่งการแสดงความคิดเห็นออกสู่โซเชียลเนี่ยถ้ามันเป็นการข่มขู่หรือทำให้เขากลัวว่าจะได้รับภยันตราย ในชีวิตร่างกายเสรีภาพพวกนี้สามารถที่ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเอาคลิปตรงนั้นไปแล้วก็ไปแจ้งความว่าการพูดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่สบายใจเกิดความกลัวอย่างเงี้ยทางเจ้าหน้าที่เมื่อได้รับแจ้งความถ้าแจ้งไว้เป็นหลักฐานหรือเราแจ้งให้ <coughs> เจ้าหน้าที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะเอาคลิปมาให้ดูว่าเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะไม่สบายใจบางทีเจ้าหน้าที่อาจจะมีการเรียกมาเพื่อที่จะทำความเข้าใจสอบถามแล้วก็ ทำให้คู่กรณีเนี่ยได้เกิดความสบายใจอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาชนิดหนึ่งเนาะพี่นพเนาะใช่ไหมเนาะเหมือนกับว่าถ้าเราถูกข่มขู่อาจจะไม่ชัดเจนไม่มากมายแต่ว่าเราไม่สบายใจแล้วก็สามารถที่จะไปแจ้งความกับร้อยเวรได้ใช่ไหมว่าเนี่ยมันมีแบบนี้ซึ่งเราเนี่ยได้ไปเป็นพยานเนี่ยแล้วเกิดมีการพูดในลักษณะที่ทำให้เราไม่สบายใจ
เป็นการคุกคาม
การที่เราจะขึ้นเขาเนี่ยเราก็กลัวจะไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเราอาจจะไปปรึกษาร้อยเวรนะถ้าร้อยเวรเนี่ยท่านแนะนำหรือท่านอาจจะโทรถามหรือท่านอะไรมันมีเป็นดุลพินิจของท่านเพราะว่าท่านน่ะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะ เขาเรียกว่า แก้ปัญหาให้กับประชาชน
รักสันติราษฎร์
ในเรื่องของความไม่ปลอดภัยในชีวิตร่างกายเนี่ยค่ะ มันก็ท่านก็จะสามารถที่จะช่วยเราได้นะคะในส่วนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีม พยานนะคะย่าอาชิเนาะแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยที่ไปเป็นพยาน ในคดีของลุงลุงเชื่อว่าทุกท่านที่ไปเนี่ยทางทนายหรือว่าใครก็ตามจะต้องแนะนำให้พูดในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงเท่านั้นนะแต่ว่าให้ระมัดระวังในการพูดส่วนว่ามันจะไปเป็นประโยชน์ในคดีหรือเปล่านั่นทนายเขามองแล้วเขารู้อยู่แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องไป แสดงออกตอบคำถามตามที่เขาถามแล้วเรามันก็จะเป็นไปตามแนวทางที่ทนายที่เขาอ้างเราไปเป็นพยานเนาะมันก็จะเป็นผลดีในคดี ของลุงต่อไปนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่มันเกินเลยเนี่ยก็ให้แจ้งทนายความเลย ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นทนายที่กรุงเทพเนี่ยอาจจะไกลเนี่ยก็อาจจะโทรหา ทนายพวกเรานี่ก็ได้ที่อยู่ใกล้กันเนาะคุณนาทีก็เหมือนกันนะคะนงก็ฝากเป็นกำลังใจย่าอาชิแล้วก็ทุกท่านนะคะ มีอะไรก็ให้ กริงกังแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เราทำดีที่สุดเราไปเบิกความไปเบิกเฉพาะความจริง ดังนั้นเนี่ยอย่ากลัวนะ ทุกอย่างใกล้จะจบละ ลุงก็จะ พ้น จาก ข้อกล่าวหานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนงก็ขอพูดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาฟังคลิปนี้ค่ะ